สวัสดีพี่น้อง FC โฮลสะเร็นทุกคนนะคะ วันนี้ทักทายพี่น้องด้วยโฮลแปรงคนองสีธรรมชาติ ไหมบ้านนะคะ ทอ 3ตะกอโคม สีสวยมาก แล้วช่างทอทอแน่นมากนะคะ เป็นสีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ผืนนี้มีหน้านางนะคะ หน้านางเป็นหน้านางลักษณะนี้นะคะ สีสวย สีละมุน ตัวพื้นสีออกโทนส้ม ส้มอิฐ อันนี้ได้จากครั่งผสมกับเขนะคะ เป็นสีออกโทนนี้ เส้นยืนจะเป็นครั่งฉ่ำๆ แดงก่ำเลยนะคะ พี่น้องที่ถูกใจทักทายมาได้นะคะ ผืนละ 3,900 บาท โทรได้ที่เบอร์ 0872463434 0872463434 บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ